สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยว เน้นบอลตัวเดียวครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 4 สิงหาคม 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆเช่นเคยครับกับอาจารย์เคนโด้นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ อาจารย์ขออนุญาตไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับ ก็เมื่อวานนี้ที่ให้ไว้ที่หน้าไม้นี้นะครับ เมื่อวานคู่ระหว่างCFR ครูพบกับยังบอยนะครับ เมื่อวานนี้ยังบอยเปิดต่อเสมอควบครึ่ง-10 อาจารย์ให้ลอง CFA ครูนะครับ ก็ ผลปรากฏจบไปที่1-1 คู่นี้ได้กินครึ่งนะครับ ส่วนสูงต่ำอาจารย์ให้ต่อสูงหน้า 2 ลูกบวก 10 นะครับ ก็จบกันที่ 1-1 ผล ออกมา 2 ลูกนะครับ ก็ยกไปนะครับกับก็แสดงว่าได้กินครึ่งหนึ่งครับ ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามอาจารย์เมื่อวานที่หน้าไมค์ส่วนใครที่จากติดตามอาจารย์ที่หน้า VIP ก็หรืออยากพูดคุยกับอาจารย์ก็แอดไลน์มาที่ kendokoty789 ได้เลยนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับลีกฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรเทนนะครับคู่ระหว่างวาซาลุนพบกับเฮลซิงบอร์กครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ที่ผ่านมากันเลยนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้าน วาซาลุนนะครับเป็นมีอย่างไรบ้างนะครับ 6 ฟอร์มหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาชนะออสเตอร์นะครับ1-0 แพ้อะโคโพลิส3-2 แพ้แลนสโคนา0-3 แพ้ออไก3-1 แพ้วามาโมนะครับ1-0 และล่าสุดชนะ AQ ทูน่า4-2 ครับ เป็นการชนะ 2 แพ้ 4 ครับ ส่วนเฮลซิงบอกทีมเยือนนะครับ ก็ ชนะวาเบิร์ก2-0 ชนะอาโคโพลิส1-0 ชนะวาเทลัสนะครับ4-0 แพ้วาดาโบ2-3 ชนะฟอร์เคนเบิร์ก4-0 และล่าสุดนะครับแพ้เทลเลบอก2-0 ครับ เป็นการชนะ 4 แพ้ 2 นะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับ ลงเตะมาแล้ว 13 นัด ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 8 ได้ 18 เสีย 25 นะครับ มี 13 คะแนนรั้งอันดับ 15 ของตารางขณะนี้ ส่วนเฮลซิงบอกทีมเยือนลงเตะมาแล้ว 13 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 4 ได้ 19 เสีย 11 มี 21 คะแนนรั้งอันดับ 5 ของตารางขณะนี้นะครับ ส่วนคู่นี้ราคาเป็นอย่างไรแล้วออกเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับเลทเปิดมาวันนี้ครับให้เฮลซิงบอกเป็นต่อครึ่งควบลูก ขาวนะครับครึ่งควบลูกบวก 99 ต่อกับเสียน้ำ 93 ครับได้ 93 เสียเต็ม อยู่รองวาซาลุนได้เต็มเสีย 99 นะครับส่วนสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งควบ3-10 2 ลูกครึ่งควบ3-97 นะครับอยู่ต่อสูง เสียน้ำ95ครับได้95เสียเต็มอยู่รองต่ำ ได้97เสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาให้เฮลซิงบอร์กเป็นต่อเสมอควบครึ่งขาวนะครับบวก96อยู่ต่อกับเฮลซิงบอร์กนะครับครึ่งแรกได้86เสียเต็มครับอยู่รองวาซาลูนครึ่งแรกได้เต็มเสีย96นะครับส่วนสูงต่ำเปิดที่1ลูกบวก10ครับลูกบวก80อยู่ต่อสูงครึ่งแรกได้70เสียเต็มนะครับอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสีย80นะครับอันนี้คือ45นาทีนะครับได้เสียเลยนะครับ ส่วนอันนี้คือ90นาทีครับได้เสียเลยนะครับก็ full time อาจารย์แจ้งตลอดนะครับทุกวันครับ half time ครับเพราะหลายท่านถามอาจารย์มาทุกวันเลยอาจารย์อย่าลืมสอนดูน้ำด้วยนะครับขวาซ้ายดูกันยังไงแล้วเทียบราคากันยังไงครับก็ทางขวาก็45นาทีได้เสียเลยนะครับทางซ้ายก็90นาทีได้เสียครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์เคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ต่อเฮลซิงบอร์กไปดีกว่าครับคู่นี้กับราคาออกมาให้เฮลซิงบอร์กทีมเยือนนะครับเป็นต่อครึ่งควบลูกขาวสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3-10แบบนี้นะครับกับตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับทีมเจ้าบ้านครับอยู่โหลองบวยเลยนะครับ ดูผลลัพธ์ออกมา ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับมีแพ้ซะเยอะครับส่วนทีมเยือนนะครับดู ชั้นบอลดูดีกว่านิดๆนะครับก็ ดูแล้วทีมเยือนวันนี้น่าจะยิงได้เป็นอย่างน้อย1เม็ดนะครับอาจารย์จึงเลือกว่าให้ต่อเฮลซิงกิไปดีกว่าครับคู่นี้1เม็ดอาจารย์คิดว่ายิงได้แน่นะครับกับฟอร์มการเล่นของวาซาลุนนะ6เกมหลังสุดชนะได้แค่2แล้วแพ้ไปถึง4เลยนะครับส่วนเฮลซิงบอกนะครับชนะ4แพ้2เองนะครับฟอร์มวันนี้ดูว่าทีมเยือนดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับอาจารย์มองว่า1เม็ดคิดว่ามีแน่ต่อไปและรุ่นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะเลยนะครับจึงเลือกให้ต่อไปครับคู่นี้ สรุปผลเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับอาจารย์เลือกให้ต่อเฮลซิงบอกไปครับหน้าครึ่งควบลูกขาวนะครับส่วนที่ใครชอบนะครับสูงต่ำเลือกจิ้มสูงต่ำอาจารย์เลือกให้เล่นต่อสูงไปนะครับคู่นี้2ลูกครึ่งควบ3-10ก็ให้วัดสูงดีกว่าครับ ทีมเยือนน่าจะยิงได้สัก2-1 3-1เนี่ยครับอาจารย์เลือกว่าให้ต่อเฮลซิงบอกและให้ต่อสูงไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร หรือเห็นต่างอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับ หรือว่าใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์หรืออยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์นะครับก็แอดไลน์มาที่ kendokoty789 ได้เลยครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือร่วมทายผลที่เดียวกับอาจารย์ก็แอดไปที่ @copa789 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมา ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโด้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ